ไปญี่ปุ่นมาแล้ว เป็นไงครับ
ครับ
ญี่ปุ่นน่ากลัวขนาดไหน
ผมว่าญี่ปุ่นอะเหมือนแบบระบบเขาดีมากกว่าอะไรเงี้ยคือวิธีการเล่นของเขาเหมือนแบบเขาสอนตั้งแต่เด็กๆก็ถามว่าน่ากลัวไหมผมว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วตอนเนี้ยคือแบบเราสู้ได้ทุกทีมอะอยู่ที่เราจะสู้หรือเปล่า
วิเคราะห์หน่อยพรุ่งนี้เราจะเจอสไตล์ไหน
ผมว่าเขา pressing เร็วครับแล้วก็เขามีการโจมตีเร็วที่ดีแล้วก็แต่เราเหมือนแบบดูเทปกันเรียบร้อยแล้วครับก็มันอยู่ที่จังหวะที่พวกเราจะเด็ดขาดพอหรือเปล่าที่จะจบสกอร์เรามีโอกาสแน่นอนครับพรุ่งนี้เราจะเก็บสามแต้ม
อ้อนแฟนบอลหน่อยครับ
ครับพรุ่งนี้ครับเวลาที่ไทยสองทุ่มครึ่งก็เลือกเอานะครับระหว่างละครกับทีมชาติไทยก็ฝากให้กำลังใจพวกผมด้วยครับพวกผมจะไม่ทำให้ผิดหวังจะสู้ขาดใจ
ทีมไปญี่ปุ่นมาแล้ว กลัวไหม
ก็ไม่กลัวนะครับก็ญี่ปุ่นเขาก็ดีที่ระบบนะครับความสามารถเฉพาะตัวก็บางคนแล้วก็แบบจังหวะแก้ไขสถานการณ์เนี้ยก็แบบบางตัวใช่ครับบางตัวก็มีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันครับแต่ด้วยโครงสร้างแล้วก็แบบเขาวางรากฐานมาอย่างเงี้ยครับระบบมันเลยดูน่ากลัวครับ
วิเคราะห์หน่อยว่าพรุ่งนี้เราจะเล่นยังไง
ก็ต้องอยู่ที่แท็กติกของพี่โก้ครับก็ทำถ้าทำตามแท็กติกที่พี่โก้วางไว้ก็น่าจะชนะได้เลยครับ
ครับอ้อนแฟนบอลหน่อยมาดูเราหน่อย
ก็เหมือนที่พี่เจบอกแหละครับก็ระหว่างละครเนี่ยฟุตบอลก็เลือกกันเอาเองนะครับก็ยังไงถ้าดูบอลก็ดูกันเยอะๆเอ้ยช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ